สวัสดีค่ะป้าแหววนะคะ ตอนนี้ป้าอายุหกสิบเอ็ดปี วันนี้ป้ามีประสบการณ์ ป้าเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า สาเหตุที่เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบมีหลายสาเหตุ เช่น การกลั้นปัสสาวะนานๆ จนทำให้ติดเชื้อ ดื่มน้ำน้อย หรือการนั่งนานๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ก็ส่งผลเช่นกัน และส่วนมากจะพบโรคนี้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อก่อนป้ามีอาชีพขับรถตู้รับส่งนักเรียน ต้องตื่นและออกจากบ้านแต่เช้า คือเป็นชั่วโมงที่เร่งรีบ และต้องทำเวลา ไปรับเด็กๆให้ทัน และต้องส่งเด็กๆให้ถึงที่หมายทันเวลา ต้องเผื่อเวลารถติดอีก นี่เป็นสาเหตุให้ป้าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะป้ากลั้นปัสสาวะบ่อย และนั่งขับรถเป็นเวลานาน เคยได้ยินแต่คนอื่นเล่า และแล้ววันหนึ่งมันก็มาเกิดขึ้นกับป้าจนได้ มันทรมาน และเป็นปัญหากับการใช้ชีวิตจริงๆค่ะ อาการที่เกิดขึ้นกับป้าคือปัสสาวะบ่อยครั้ง แต่ละครั้งน้อยๆ มันทั้งปวดและแสบ มีเลือดปนออกมาบ้างในบางที ขับขับรถอยู่ก็กังวล มันรู้สึกเหมือนคนปวดปัสสาวะตลอด แต่พอจะไปเอาออกมันออกมาแค่นิดเดียว และอย่างที่ป้าบอกว่ามันปวดและแสบทรมานมากจริงๆค่ะ พอตกดึกจะนอนก็นอนไม่หลับ มันไม่สบายตัว จะลุกเข้าห้องน้ำตลอด ป้าทรมานกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบอยู่เป็นอาทิตย์ รักษายังไงก็ไม่หาย จนลูกสาวเอายาสองตัวนี้มาให้ป้าลองทาน ทานคู่กันอย่างละหนึ่งเม็ด ก่อนอาหารเย็น เชื่อไหมคะ มันดีมากๆเลย ตื่นเช้ามาอาการเจ็บกระเพาะปัสสาวะอักเสบมันหายไป ป้ารู้สึกดีขึ้นมาก ใครที่มีปัญหานี้กันอยู่ ลองไปหาซื้อมาทานดู มันกินดีจนป้าแนะนำเพื่อนๆไปหลายคนแล้วค่ะ ฟาลิเซียX แก้ปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ดีจริงๆค่ะ